สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่านวันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง ลาวสามัคคีนะคะทุกท่านค่ะวันที่2กรกฎาคม 2567 นะคะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน พี่น้องขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือ การเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้า FC ทุกท่านไม่ชอบนะคะให้รอดูเลข เด่นประจำวันนะคะทุกคนเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะแต่ว่า FC ทุกท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะมาดูกันค่ะทุกคนวันที่1นะคะ วันที่1นะคะใจให้เด่น5และ4มา0 3 2 0 0ค่ะพี่น้อง5และ4หลุดนะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันเข้าไหม2มาเด้อพี่น้องค่ะเลขเบิ้ลนะสิมา2 2นะพี่น้องมา0 0เฉยเลยนะคะทุกคน เอาไปต่อนะคะทุกคนค่ะลุ้นต่อวันที่2นะคะทุกท่านช่วงนี้หลุดนะคะ FC หยุดพักผ่อนก่อนสัก 2-3 วันเด้อพี่น้องเด้อคอยมาตามไหมนะคะพี่น้องหลุด2มือแล้วนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันก็ห้อยทุกวันนะคะทุกท่านค่ะมาดูนะคะวันที่2จากที่ใจคำนวณได้ วันนี้นะคะใจได้อยู่ที่2และ4ค่ะพี่น้อง เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะใจจับได้ทั้งหมด8คู่เนาะพี่น้องเนาะ2นะคะ20 23 24 28 4นะคะ48 43 40 45นะคะทุกท่านประมาณนี้ค่ะพี่น้อง คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะก็คือ2442เป็นยังไงแน่เนาะค่ะมีคู่ใดมักบ่พี่น้อง มักก็ตามได้เด้อค่ะเด้อบ่มักก็ผ่านพี่น้องมีคู่ที่ชอบ1คู่นะคะทุกท่านวันนี้ใจชอบ4884 ถ้าพี่น้องมักก็ตามใจได้นะคะบ่มักกับผ่านได้พี่น้องมาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเผื่อ FC ทุกท่านไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ เลขเด่นประจำวัน อังคารอยู่ที่เลข3และเลข8เลขเบิ้ลประจำวันคือ33นะคะทุกคน สำหรับ3กับ8นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเอาไปใส่ได้เลยนะคะทุกคนค่ะ FC ทุกท่านค่ะหุ้นหวยวันอังคารที่ใจลงไว้ไม่ค่อยเข้าได้พี่น้องสังเกตดูทุกวันอังคารนะคะทุกคน จะเป็นเรื่อยๆนะคะทุกคนวันอังคารสงสัยดวงไม่ค่อยขึ้นในวันอังคารนะคะทุกคนดวงแอดมินนะคะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่2กรกฎาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกท่าน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสู่ผู้สุขคนเน้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ